พี่อยากกินชาเหมือนกันนะน้องปังเอาน้ำแข็งใส่น้ำชาให้พี่หน่อยได้ไหม
ฮะ
ราชบัตรหัวสาวบางโพนั่นก็จริงๆสาวบางโพนั่นก็จริงๆอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องคุณแม่เปรี้ยวแซ่บแซ่บวันนี้คุณแม่รู้สึกว่าอ้วนขึ้นอ้วนปุ๊บเราทำไงอะรู้สึกว่าอยากมาหาอาหารที่แบบมันลดน้ำหนัก เราต้องมาทานผักเพื่อเราจะลดน้ำหนักค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน ย่างเนยค่ะ อยู่ตรงสาขาเลียบคลองสองนะคะ อยู่ในตลาดคลองสามวาพลาซ่าเนาะใช่ไหมอยู่ในตลาดสามวาพลาซ่าโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทานกัน เขาบอกว่าสาขานี้มันมีทั้งหมูกระทะ แล้วก็มีย่างเนย มันเป็นอาหารที่สำหรับคนลดน้ำหนักว่าไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าร้านนี้มันจะมีของกินอะไรที่แบบว่าเยอะขนาดไหนราคายังไงไป นุ้งนิง เธอทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันก็รอเธออยู่หน้าร้าน
ฉันหิว
วันนี้นะคะเราก็มาเจอกับเพื่อนสาวคนเดิมของเราค่ะน้องนุ้งนิงค่ะ
ฉันหิวมากเลยตอนนี้
เธอฉัน
ฉันไม่ได้กินข้าวมา10 วันแล้ว
10 วันนางก็เลยผอมลงทุกคน ผอมเนี่ย
ผอมมาก
พามาทานอาหารลดน้ำหนักทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน
เต็มเลยนี่ฉันเตรียมรอเธอฉันรู้ว่า
ฉันอยากให้เธอผอมอ่ะ
เธอแบบหิวไง
จะให้นางกินของอ้วนๆครั้งเดียวแล้วทุกคน เทปนี้เทปเดียวหลังจากนี้ทุกคนจะเห็นว่านางผอมลงค่ะ
ฉันจะไม่กินแล้วหมูกระทะ
ไม่กินแล้วเหรอ อ๋อจะเปลี่ยนร้านอื่นใช่ไหม
ไปกินไหมหมูกระทะ
เอาพูดความจริงหรือตอแหล
เอาความจริง
ความจริง <laughs> ไม่กินเลย
จริงเหรออันนี้ตอแหล
จริง
อันนี้
ฉันไม่กินหมูกระทะเลยเธอ
จริงเหรอ
มันมีแต่ของอ้วน
เธอคนสวยเขาทำแบบนี้เหรอ
ถ้าแบบชาบูอะไรเงี้ยแบบยังกินบ้าง เพราะว่าฉันจะใส่ผักเยอะๆน่ากินอยู่นะ
เธอดูก่อนน่ากินไหม แล้วเธอรู้ไหมเนี่ยถูกมากเลยนะ
ขวดละเท่าไหร่อ่ะ
212 บาท219หรือ212
เหรอ
ไม่รู้กี่บาทอะ
จับเวลาไหมอะจับเวลาไหมคะ
Nope.
ก็ฉันพังอีดอกเธอเห็นไหมว่าฉัน
เธอทำอะไรไปอีกเดี๋ยวเนี่ย
ทำของเขาหก
เหรออันเนี้ยอ้วนมากทุกคน
โอ๊ย
แต่เราก็ต้องกินสักวันเนาะ นี่
ใช่กินไปเถอะ
เนยของเขา
นานๆกินทีอาทิตย์ละวัน
ใช่เหรอ
แล้วเราก็เธอปกติอ่ะเธอดูวิธีกินหมูกระทะนะเธอเขาจะเอา
ต้องทำอย่างนี้เหรอ
ไอ้มันหมูอ่ะเขาจะเอามันหมูอ่ะคือแบบ
มันถูอย่างนี้เหรอ
ถูก่อนเพื่อให้มันแบบไม่ติดเว้ย
ดูกรรมวิธีนะครับสำหรับผู้เชี่ยวชาญ
เออแล้วเราก็
ทานในนี้เลยเหรอ
ใช่ฉันกินบ่อยมาก
ปกติฉันไม่กินเลยฉันกินอกไก่เธอ
เธอมาใกล้ๆฉันก่อนเร็วๆ เธอปกติอ่ะเขาจะคือของมันคือพวกสามชั้นเว้ยเวลาปิ้งอ่ะแล้วแบบ
เอา เหรอ
เวลามันกรอบนะคืออร่อยมากเว้ยเธอต้องกินนะ
เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันน่าจะเป็นหมูสไลด์ หมูสไลด์
ฉันไม่รู้จักจริงนะเธอเชื่อไหมไม่ได้ตอแหลนะ
เธออันนี้เขาเรียกว่าตอแหล
ไม่ตอแหลเธอปกติฉันจะกินเนี่ย
อ่ะ
ถ้ากินก็คืออกไก่อย่างนี้
เธอจะกินอะไรเอาไก่อ่ะเธอใส่ไปเลยเอาตามที่เธอชอบก่อน
อ่ะ ไม่แต่เราต้องย่างให้มันดูน่ากินสิเธอไม่ใส่ผักเหรอ
เธอเขามีสองเตาให้เราเลือกนะก็คือเตา
เราต้องเอาย่างเนยใส่ด้วยนะเดี๋ยวอะ
ใช่เขามีสองเตาให้เราเลือกมันจะมีเตาแบบนี้
นี่ถ้าฉันกินอะ
เตาแบบ เตาหมูกระทะกับเตาแบบนี้เตาแบบเตาย่างเนย
หมูกระทะตุตุหมูกระทะตุตะ
เธอใจเย็น
ฉันอยากกินผักอะ
โอเคคนสวยอยากกินผัก แล้วคือหมูกระทะเขาจะใส่น้ำซุปด้วยนะ
ตั้งแต่อยู่กับนาง
เพื่อแบบเราสามารถซดน้ำซุปได้แต่ก็คือแบบบางคนคิดว่ากินน้ำซุปแล้วคือจะไม่อ้วนแต่ก็คือไขมันไหลไขมันไหลลงมา
ใส่เหรอ อ้วนมาก ใช่ที่ฉันไม่ทานไง อันนี้ก็จะ feel แบบ
อร่อยปะ
แห้งๆอร่อยอะไรแบบแห้งๆไม่เอาจริงๆราคาเนี้ยได้ขนาดเนี้ยมันก็ดีแล้วเธอ
ใช่ไหม เยอะมาก
เยอะมากแล้วแบบ เป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะ
ใช่
อืม
นี่ยืนกินกันแล้วนะ เป็นไงอร่อยไหม
อืม
เคยกินแต่แบบในห้างใช่ไหม
น้องปังขอเตาได้ไหม
น้องแฟนบอกให้ลองนี้มาวางค่ะ เดี๋ยวมาลองดูแบบย่างเนยดูมั่ง อ่ะลองชิมหมูมะนาวใน
เธอ ให้ฉันกิน
ร้านหมูกระทะดิ
ต้องยืนกินเลยเหรอ
อร่อยอยู่นะ
มันดูไม่ดีไหม
ไม่เป็นไร เป็นไงได้ไหม โอ้หวานหน่อย
หวานนำหวานนำเปรี้ยวตาม ก็ได้อ่ะ ก็ราคาประมาณนี้ได้แล้วแหละ
เฮ้ยโอเคอยู่ร้านนี้น้ำจิ้มอร่อยด้วย
อันเนี้ยถ้ามาร้อนๆอ่ะอร่อย
เออนี่ไงเนี่ยมันสุกแล้วนะ
นะ
นี่มันสุกแล้วนะ
อืม
อุ้ยกระเด็นแล้วอ่ะวิธีการกินไอ้นี่ย่างเนยนะย่างเนยเขาก็ใส่เนยลงไป
ปลาหมึกเขาต้มไหมอ่ะทุกคน
อืม
อุ้ย นุ้งหนิงฉันถามหน่อย
เฮ้ยน้ำจิ้มมันออกอะไรวะ
มันออก มันก็ได้อยู่
น้ำจิ้มพริกไทยอะนะอ๋อ
เออ
ว่าอยู่ว่ามันออก ไม่ใช่แจ่ว
มันเป็นพริกไทยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีซีฟู้ดด้วย อืม
เรายืนกินไม่มีใครว่าเนาะ
อันนี้น้ำจิ้มส้ม
เดี๋ยวเราจะดูปลาหมึกกันนะว่าเหลือตัวขนาดไหน ลุงหนิงกินเบคอนโชว์ดิ
เฮ้ยเธอฉันเอานี้ใส่ตรงนี้
เอานี้ใส่นี้ได้ไหม
เออ มันจะพอได้ยัง
เธอมีเรื่องเล่าเนี่ยเธอบอกเธอมีเรื่องเล่าว่าเมื่อก่อนตอนสมัยเธอเรียนอะเธอกินหมูกระทะทุกวันน้ำหนักเธอเท่าไหร่เมื่อก่อน
ใช่ เมื่อก่อนก็ประมาณ50
เธอเอารูปให้ดูสิจะไม่มีใครเชื่อเธอนั้นอะ
นี่เดี๋ยวฉันเอาส่งรูปให้เธอ
ทุกคนเชื่อไหม
ไม่มีใครซื้อ ก็
น้ำจิ้มเขามี5อย่างนะทุกคน
อุ้ยน่ากิน ไหนเอาน้ำจิ้มโชว์หน่อย
นี่อันนี้เรียกว่าน้ำจิ้มพริกไทยดำน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะค่ะแล้วก็มีพริกให้ด้วยเดี๋ยวพี่กินพริกยั่วๆก่อน นี่ เธอการกินแบบสาวเปรี้ยวสาวแซ่บต้องกินแบบนี้ทุกคน
กินจนเหมือนอิ่มแล้วเลย
เธอเล่าก่อนตอนสมัยเธอเรียนน่ะเธอกินหมูกระทะอาทิตย์ละกี่วัน
เฮ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนใหญ่ไปเที่ยวแต่แบบ
เที่ยวยังไงอ่ะ
ก็ไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนเรียนอ่ะเธอสมัยฉันเขาไม่มาละเมอหวัง
เธอไม่นอนเลยใช่ไหมล่าสุด
ไม่กินไม่นอนไม่กินเธอตื่นมาแบบไปเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ยังผอมอยู่ทุกคน
ใช่เพราะว่า
19 กิโล
ตอนเรียนมหาลัยอ่ะคือเด็กมหาลัยเอกชนอ่ะเขาจะชอบไปเที่ยวปาร์ตี้กัน
เธอรู้ได้ไง
ไปทุก
ฉันเรียนเอกชนฉันไม่เห็นปาร์ตี้เลยฉันเรียนหนังสือทุกวัน
เฮ้ยฉันปาร์ตี้ทุกวัน
ฉันเรียนทุกวันฉันจบ 3.5
เฮ้ยเธอตั้งใจเรียนเธอเป็นคนดี ฉันก็อุ้ยจริงเหรอเธอจบ3.5เลยเหรอ
3.5 เรื่องจริงแต่ที่ตั้งใจเรียนอะเรื่องปลอม
หรอสุดยอดเลยอ่ะ เธอเขาซื้อเธอ
เธอฉันโดดเรียนจนอาจารย์อะเกือบไม่ให้ฉันผ่านอะฉันไปร้องอ้อนวอนขออาจารย์
ตกลงผ่านหรือไม่ผ่าน ตกลงผ่านหรือไม่ผ่าน
ผ่านแต่ได้ 3.5 แต่ฉันเป็นเด็กที่โดดเรียนและเรียนเก่งมาก
โอ้ยสุดยอดเลยแต่ว่าตอนเรียนฉันก็สามกว่านะฉันจบสามกว่าแต่ว่า
เธอหยุด
อะไร
ฉันรู้แล้วว่าทำไมทำยังไงน้ำจิ้มเขาอร่อย
ทำไง
ต้องใส่พริกและมะนาว
อุ้ยจริงเหรอเอามะนาวมาใส่หน่อย
จริง
มาใส่มะนาวฉันหน่อย
แล้วก็เดี๋ยวเล่าเรื่องเธอต่อ
เออโอ้ยน่ากินอ่ะ
เรียนได้ 3 กว่าเรียนแบบยังไงโดดเรียนไปเคยมีแบบเต้นยันว่างอะ ว่างแล้วก็ต้องไปเรียน
เต้น ยันเช้ายันเช้าสมัยก่อนอ่ะคือฉันเรียนธุรกิจบัณฑิต
ฉันเรียนศรีปทุม
เช้าอ่ะ
เด็กศรีปทุม
ไม่แต่เขาตารางเรียนมหาลัยอ่ะเขาจะไม่เหมือนเรียนมัธยมเว้ยเขาก็จะมีแบบบางวันก็เรียนบ่ายบางวันก็เรียน9
ใช่
โมงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบบางที8 โมงเราไปเที่ยวเลยนะสมมุติว่าวันไหนที่จะต้องไปเรียนเช้าก็อาจจะกลับสักตี 4ตี 5แล้วก็ตื่นคือบางทีอ่ะแทบแบบเปลี่ยนชุดเฉยๆแล้วรีบมาเรียนกันนะคือแบบ
เหรอ เธอฉันว่าเราเริ่มอิ่มแล้วนะ
ฉันก็อิ่มแต่ว่าดูดิมันเยอะมากเธอเมื่อกี้อันเนี้ยอร่อยจริงๆฟักทองอร่อยนี่ฟักทองเขาไว้กินลดความอ้วนกันด้วยนะ
เหรอ
ใช่อ๋อจะมีเรื่องจะบอกอย่างหนึ่งวันก่อนฉันฟังคุณหมอเขาพูดบอกว่าหมูกระทะอะคือมีคนถามว่าหมูกระทะเวลาไปปิ้งเนี่ยพวกคาร์บอนไดออกไซด์พวกแบบสารก่อมะเร็งเนี่ยมันจะแบบมันจะมาเกาะตามหมูใช่ไหม
อยู่ที่สามชั้น ใช่
พอมันตกลงไปความมันมามันก็จะมาเกาะที่หมูแล้วคุณหมอเขาบอกว่าสิ่งที่มันจะช่วยให้แบบให้ตัดพวกสารก่อมะเร็งนี้ได้คือเราต้องกินกับคลอโรฟิลล์อันได้แก่พวกผักสีเขียวพวกเนี้ยเนี่ย
ฉันเห็นเธอไม่กินเลย
เราต้องกิน เราต้องกินคู่ไปนะ ถ้าใครกินแต่หมูอย่างเดียวไม่ได้นะ
เธอเป็นมะเร็งนะน่ะ
เป็นมะเร็งเลยนะ เราต้องกินสีเขียวไปด้วย
เธอเป็นมะเร็งตรงไหน
เราก็ต้องกินสีเขียวไปด้วย อย่างเช่นพวกผักใบเขียวพวกนี้นะ มีเยอะมากเลย มันพวกนี้ก็จะมีคลอโรฟิลล์เยอะ แล้วก็
เธอฉันอิ่มแล้วฟังเธอพูดเนี่ยอิ่มแล้ว
นะ เออเอา
เธอเดี๋ยวเทปหน้าเราไปยิงเลเซอร์กันไหม
เออ
ยิงเลเซอร์จุดๆเธอเดี๋ยวมีเรื่องเล่าก่อนปิดคลิป
ใช่ สาวๆ เออ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาสาวๆไปทำสวยตั้งแต่การทำซิกแพค ปั้นก้น การทำทรีทเมนต์ก้นขาวรักแร้ขาวเลเซอร์
เธอโชว์ หุ่นนั่นน่ะ
พูดวันนี้เหรอ
ตับไหม ตับบ้างค่ะ
ว้าย
เว้ย
นี่เราต้องทำทุกอย่างนะคะทุกคน แต่มันมีใครแบบตรงเนี้ยมันเป็นเลเซอร์แต่ว่าคนก็ทำกันเยอะแล้วแหละแต่อยากให้ทุกคนไปเห็นคืออันนี้เล่าย่อๆ เครื่องเลเซอร์เครื่องแยกกับเธอเมื่อก่อนฉันยิงอีกเครื่องนึง มันจะมีพยาบาลเข้าหนึ่งคนแล้วผู้ช่วยจับเราฉีกออกมาปั๊บ แล้วเคยเห็นเครื่องดูดฝุ่นปะ
เดียว เออ มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
แล้วมันเครื่องมันเป็นลมเย็นอะแล้วมันเป่าตรงนั้นของเราอะแล้วเธอมีปีกไหม
มันกระพือ
ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วพยาบาลก็จับไว้
เธอพูดอย่างนี้ใครเขาจะไปเลเซอร์เนี่ยคง
ไม่แล้วมันก็ยิงเธอมันก็ร่วงหมดเลยเดี๋ยวเคเทปหน้า
อะไรลวก อะไรลวกปีกลวก
ปีกยังอยู่ปีกจะไม่ไปไหนปีกจะอยู่กับเรายันตายถ้าเราไม่ตัดปีกทิ้ง
เราต้องไปตัดปีกทิ้งเพราะ
เดี๋ยว
มันเริ่มกระพือเยอะแล้วตอนนี้
เธอเดี๋ยวฉันจะไปตัดอยู่เรื่องนั้นอ่ะมันมีเดี๋ยวพาทุกคนไปทำรีแพร์กันด้วย
เออโอเค
วันเนี้ย ฉันว่าเราพอกันเถอะ พอฉันอิ่มจะอ้วกแล้วเนี่ย
พออะ ปิดกันด้วยนี้ละกัน
สามชั้นยั่วยั่ว
ภาพสวยๆภาพสามชั้นยั่วๆอาหาร
ของฉันอะไรเดีย
เธอต้องสามชั้นเธอกินสามชั้นไหม
สามชั้นฉันกินคนเดียวจะตายแล้วเนี่ยพรุ่งนี้น้ำหนักขึ้น10 โล
ไม่เป็นไรเราค่อยไปเอาออก
เอาฉันกินกุ้งก็ได้ เดี๋ยวเทปหน้าเธอไปกับฉันนะ ฉันเปิดคอได้แล้วเธอเข้าไปถ่ายตากล้องเป็นผู้ชายเข้าไปเห็นปีกลอรีอัลฉันไม่ได้
ไปไหน ไว้
เดี๋ยวน้องเขยฉันไปเห็นลอรีอัลของฉันไม่ได้ทุกคน
มี เออเดี๋ยวจะถ่ายเอาแล้วเธอต่อให้เธอถ่ายแล้วเธอให้พิมพ์ตัดมันก็เห็นเธออยู่ดีปะวะ
ไม่เห็นไม่ใช่เราก็เห็นหน้าอย่างเดียวอย่าให้เห็นปีกสิเดี๋ยวท่านผู้ชมตายกันทั่วหน้า
โอเคโอเคโอ
วันนี้เราก็ขอลากันไปด้วยน้องกุ้งและอะไรเนี่ย
หมูกระทะ
หมูกระทะตุตุหมูกระตุตะตะตึตึเออเอย
โอเค
วันนี้นะคะ
บ๊ายบาย
ช่องของเราเดี๋ยวดิ
อ้าวเดี๋ยว
ฝากรายการก่อนสิ
อ้าวฝากสิ
ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดซับอะไร
สับตะไคร้
subscribe ให้กับช่องคุณแม่เปรี้ยวแซ่บแซ่บ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกันนะคะว่าเราจะไปกินเที่ยวช็อปสวยที่ไหนกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ